สำหรับมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นไฟฟ้าคันนี้ของ Yamaha ก็คือสรีระศาสตร์นะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าออกแบบมาจาก Nmax เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเหยียดการวางขานะฮะออกแบบมาให้ขี่สบายนะครับความแน่นงานประกอบเนี่ยคือแน่นเอียดไม่มีเสียงก๊อกแก๊กความเร็ว เจ็ดแปดสิบ อัดสุดร้อยหนึ่งนะหมด power นะเว้ย ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า บาทหรือ สิบหก สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลบ้าแล้ว いらっしゃいませこんにちはสวัสดีครับผมเป็นช่องบริการตีนี้นะครับวันนี้รัวนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับมาลองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะเป็นรุ่นอะไรกันนั้นเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับอันนี้เป็นร้านของฝากนะฮะโอ้ญี่ปุ่นมากๆเลยนี่เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนี่ แฮ่นี่มันญี่ปุ่นฮาราจูกุชัดๆนี่ครับด้านหลังเลยเรามา นี่มาลองสำหรับเจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เป็นสื่อรอบที่สองนะที่ได้มาลองขี่สำหรับเจ้าตัว Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะยังไม่ได้วางตลาดนะครับในประเทศไทยเนี่ยทาง Yamaha ประเทศไทยได้นำเข้ามาทั้งหมด สี่สิบ คันด้วยกันซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ในเฟสเขาเรียกว่าคอนเซปต์ก่อน production จริงอ่าเพราะมีการเก็บข้อมูลว่าเฮ้ยตัวรถเนี่ยขี่ไปสมรรถนะเป็นยังไงบ้างนะครับความเร็วโอเคไหมระยะทางโอเคหรือเปล่าหัวชาร์จซึ่งอันเนี้ยทาง Yamaha ประเทศไทยกำลังเก็บข้อมูลศึกษาอยู่นะฮะเพื่อจะพัฒนา product ให้ดียิ่งขึ้นเขาบอกว่าถ้าเปิดทั้งทีต้องเปิดให้ปังนะฮะเรื่องของตัวสินค้าหลังการขายแคมเปญอะไรทั้งอย่างนะฮะเอ้า ท่าน
เอ้าสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับอันนี้เบนซ์นะฮะท่านเบนซ์แนะนำตัวจากช่องไหนนะครับ
ผมมาริโอครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมเป็นดีบิ๊กไบค์ครับ
เอ้า อ๋อนึกว่าเป็นมาริโอนี่เป็นเกมไปเลยนะฮะวันนี้มาลองด้วยกันนะฮะ
มาขี่ด้วยกัน
ขี่ดีๆนะครับคุณพ่อลูกอ่อนโอเคงั้นเดี๋ยวให้เบนซ์ไปตีนตัวก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เบนซ์ก็จะมาขี่ด้วยกันนะทั้งหมดนี่ด้านหลังเนี่ยเรียงกันเลยนะเต็มไปหมดเลยซึ่งต้องบอกว่ารถทั้งหมดนี้นะครับประกอบที่ประเทศญี่ปุ่นและนำเข้ามาแบบ ซี บี ยู ในอนาคตน่าจะผลิตในประเทศไทยนะสำหรับราคาตัวนี้ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ทำตลาดขายจริงจังคาดการณ์ว่าน่าจะมีแสนกลางๆเดี๋ยวเราจะขี่ออกจากจุดนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงประมาณบางแสนเดี๋ยวจะขี่ไปที่พัทยานะฮะก็เป็นว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวกันหน่อยนะครับไปกินข้าวกินกาแฟแล้วก็จะออกเดินทางกัน
One hour later.
นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับฟิวนี่ฮาราจูกุนะฮะเดินฮาราจูกุ นะฮะต้องมีเพลงมาด้วย เออช่างแม่งเหอะไปไปดูรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าตัว Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับอย่าเรียก E ศูนย์ หนึ่ง ไม่ได้เรียก E ศูนย์ หนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเขาบอกว่าพื้นฐานนะครับตัวนี้พัฒนามาจากเจ้าตัว Yamaha Nmax นะครับสิ่งที่แตกต่างสำหรับมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นไฟฟ้าคันนี้ของ Yamaha ก็คือสรีระศาสตร์นะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าออกแบบมาจาก Nmax เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเหยียดการวางขานะฮะจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนใหญ่แบตเตอรี่พออยู่ด้านล่างเข่าจะแทบจะติดอกอยู่แล้วครับตัวนี้นี่คือสรีระออกแบบมาให้ขี่สบายนะครับมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ส่งกำลังด้วยสายพานไปยังล้อหลังนะครับให้แรงบิด สามสิบจุดสอง นิวตันเมตรนะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบรอบสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน รอบเนาะสำหรับคันนี้นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับขนาด สี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ต่อหนึ่งการชาร์จ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะยังเป็น พี โอ ซี Proof of Concept คือทำการออกแบบมาแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับตัวนี้เก็บข้อมูลด้วย eSIM ก็คือใส่ซิมการ์ดเก็บข้อมูลการขับขี่ทุกอย่างนะการเบรกแถมมี regen ด้วยนะตัวนี้มี regen ด้วยเขาจะเก็บข้อมูลนะเพื่อเอาไปพัฒนา product ให้ตอบโจทย์เพราะว่าเป็นไฟฟ้าที่ Yamaha หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอามาทำตลาดในประเทศไทยซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าในประเทศไทยมีรถเยอะสุดแล้วนะ E ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยถึง สี่สิบ คันมากที่สุดในอาเซียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะฮะไปเรียนรู้เส้นทางแล้วก็จะออกเดินทางไปพัทยาแหลมบาลีไฮกันจุดแรกนะครับระยะทางประมาณเกือบเกือบร้อยโลนะฮะไม่ถึงร้อยโลเดียวประมาณหกสิบโล เดี๋ยวเราจะกดเปิดนะครับนี่กดลงไปแล้วก็บิด ปั๊บนี่ หน้าจอขึ้น แบตเตอรี่เต็ม นี่มีบอกสัญญาณด้วยอันนี้สัญญาณยังไม่ทำงาน ไฟนะครับมี เอ บี เอส เดี๋ยวเราจะกดโหมดนะฮะนี่ตรงนี้มีโหมด เนี่ยโหมดมีสามโหมดให้เลือกนะครับก็คือ Eco Standard Power ถ้าเป็น Eco รอบมันจะต่ำนะฮะแต่ถ้าเป็น Standard จะออกมาที่สูงสุด ห้าพัน รอบส่วน Power เนี่ย ห้าพัน รอบเหมือนกันแต่ torque จะเยอะกว่านะครับแรงบิดจะออกมาเยอะกว่าจะกินไฟเยอะสุดนะครับ นี่กดสตาร์ทหนึ่งทีไฟมันจะขึ้นสีเขียวนะครับเรื่อง safety นะเพราะว่าพอมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบไม่รู้ว่าตอนนี้ on หรือ off นะครับนี่ต่อ จี พี เอส แล้วด้วยโอ้โห นี่ต้องบอกว่าขี่เพลินมากนะครับสำหรับ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นี่เขาบอกว่าขี่ e-Trans มาก่อน
ใช่ครับ เคยเป็น พ เป็นพนักงานส่งอาหารโรบินฮูด
อ๋อเคยขี่ไมล่ามา
ใช่ครับผม
โอ้ไมล่า เจ็ดพัน วัตต์เจอตัวนี้ แปดพัน วัตต์มอเตอร์
ครับผม
mid drive นะครับโอ้โหกับแบตเตอรี่ให้มา
ใช่ครับ
สี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว
ใช่
เมื่อกี้ลองจับดูนะครับนี่วิ่งมาเนี่ยวิ่งมาด้วยโหมด power ตลอดนะฮะก็คือใช้โหมดกำลังเต็มที่เพราะให้ความรู้สึกใกล้เคียงรถน้ำมันที่สุดก็คือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อกี้แอบจัดทริปด้วยนะครับจับทริปกับแบตเตอรี่นะฮะว่ามันกินไปกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาเทียบ consumption ต่อระยะทางกันก็คือว่าเราวิ่งมาจากแถว บางแสนอ่าวิ่งผ่านหนองมนทางเส้นสุขุมวิทนะครับจนมาถึงพัทยาใต้นะครับ นี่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 มาดูหน้าจอนะครับผมวิ่งโหมด power นะฮะคันนี้นะครับความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับนี่แบตเตอรี่ที่เราใช้ไปนะตอนนี้แบตเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอตอนที่ผมจับตอนแรกเนี่ย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้โหมด power ตลอดเลยซึ่งเป็นโหมดที่กินไฟเยอะที่สุดความเร็วสูงสุดที่วิ่งได้นะครับเฉลี่ย แปดสิบ สูงสุด ร้อยหนึ่งนะฮะนี่ระยะทาง สี่สิบหกจุดสาม นะครับที่เราวิ่งมานะครับจากจุดที่ผมกดทริปคำนวณก่อนนะครับตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเราใช้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตกเปอร์เซ็นต์ละแบตเตอรี่ขนาด สี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับหารร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า นะครับเราวิ่งไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า คูณ สี่สิบ เราใช้ไฟไปทั้งหมด หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์อาวหารด้วยระยะทาง สี่สิบหกจุดสาม ได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับคูณต่อค่าไฟ สี่ บาท ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า บาท หรือ สิบหก สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลบ้าแล้วนี่วิ่งมาแบบ ความเร็ว เจ็ดแปดสิบ อัดสุดร้อยหนึ่งนะโหมด power นะเว้ยแสดงว่า คันนี้เนี่ยประหยัดมากเลยนะคันนี้คือบอกเลยว่าสมรรถนะขี่มาเงียบมาก แล้วความแน่นงานประกอบเนี่ยคือแน่นเอียดไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเนี่ยขนาด
ถ้าเป็นรถ
น้ำหนักขนาดนี้
มันจะดัง
เออถ้าเป็นรถจีนจะงดอ่ามันจะหลวมๆนี่รถญี่ปุ่นเนี่ยคือแน่นมากน้องหนักเท่าไหร่นะครับ
เหมือนรวมๆเนาะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเดินไหนยองยืนนะฮะยืนไม่มีเสียงออดแอดออดแอดเลยนะครับนี่คือสรีระนะความแข็งแรงของเจ้าตัวรถญี่ปุ่นที่เป็นไฟฟ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ลองจับทริปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะไปจุดชมวิวนะครับแล้วก็ตากล้องเราหนักเท่าไหร่นะ ร้อย หนึ่งร้อยกิโลนะครับหนึ่งร้อยกิโลเดี๋ยวเราจะซ้อนสองขึ้นไป
สอนสองรวมกันเป็น
พี่หกสิบหกก็ร้อยหกสิบ
ใกล้กันเลย
อ่ะงั้นกูรอคนเดียวเลยไม่ไม่ต้องลองซ้อนไงเออแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องซ้อนไปด้วยป้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
โอเคนะครับ
ป้าลุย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 
นะครับผม
อ่านี่เราเราจะไปลองสมรรถนะกันเดี๋ยวบอกรถไฟฟ้ากำลังไม่ไหวนี่รอมาเลย คือสิ่งหนึ่งที่ประทับใจในตอนขับขี่นะก็คือจังหวะบิดคันเร่งอันนี้คันเร่งคือ smooth มากนะครับ ของ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ บิดไปปุ๊บนี่คือค่อยๆออกตัวนะไม่ได้พุ่งทันทีนะ นี่คือความรู้สึกแบบพรีเมียมจริงนะ เออ นี่นะครับเขาบอกว่าให้วนขึ้นนี่นี่เราวนขึ้นแล้วนะครับ แน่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 นี่ฟิ่งเลยไหมล่ะ เออน้องน้องข้างหน้าหนึ่งร้อยหกสิบโลนี่ขับแบบชิลมากเลยนะ โอ้ นี่สบายสบายเลยนะ ขี่มานี่แอบง่วงมากเพราะว่า มันเงียบอ่ะมันไม่มีเสียงก๊อกแก๊กขับไปช่วงล่างก็นุ่มนะฮะ เออขี่แล้วดีมาก จริงๆนะเอามอไซค์ฟ้ามาขี่ให้เช่าพวกขี่แบบเที่ยวธรรมชาตินี่มันเหมาะมากเลยนะ ดูดิเนี่ยเราขึ้นมาแล้วนะฮะ เราขึ้นมาอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สถานีที่เขาจะให้ถอยมันจะมีเหมือนเกียร์ถอยด้วยเหรอวะ เออแต่เขาบอกว่ามีเกียร์ถอยด้วยนี่เราต้องกด R นะครับกด R ใช่ไหมพี่ขึ้นไปนี่
ใช่ครับ
แล้วเราอ่าแล้วเราค่อยๆ
พร้อมนะครับ หลังจากนั้นเรากดโหมดครับ อย่าบิดครับ
อ่ากดโหมดอ๋อกดโหมด
ใช้กดโหมด กดค้างครับ กดค้างครับ
กดค้างอ๋อเออเป็น safety
โอเคนะครับ
อ่ากดโหมด
เดี๋ยว
อ่าเพราะว่าคันเร่งบางทีเผลอพุ่งไป เดี๋ยวเราจะลองถอยขึ้นเนินดูกัน
ปุ่ม R นะครับปุ่ม R ที่มิดด้านซ้ายนะครับ กดค้างเอาไว้นะครับ
อ่า กดค้างแล้วครับ
ตอนจะให้มันทำงานนะครับเรา
กดโหมด ไม่ได้บิดนะ
อ่าไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ เรากดปุ่มโหมด
นี่อ๋อ
กดปุ่ม R กดปุ่มโหมดนะครับ
อ่า
ระบบช่วยถอยหลังจะทำงานให้
ความเร็วไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ารถนะครับทำการเคลื่อนตัวมาด้านหลังนะครับ
นี่นี่นี่โอ้โห
เป็นช่วยโหมดช่วยเราออกจากทางลาดชันนะครับผม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ โอเค นี่นะครับเราอยู่ในโหมดไฟสีเขียวนะฮะพร้อมไปนะครับแต่ถ้าเราเอาขาตั้งลงทันทีนะครับ
หลังจากที่เราทดสอบโหมดช่วยการขับ
ป๊าบ
เคลื่อนถอยหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปหมู่สองซีนนะครับ
ตัดระบบเลย นี่คือ safety นะครับที่แถมมาให้
เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับผม
คือรถญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องรายละเอียดเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากนะรายละเอียดการเก็บงาน คือต้องบอกสุนทรียภาพในการขับขี่เนี่ยเต็มสิบนี่ผมให้สิบเลยนะแล้วก็ความพรีเมียมนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับแม้แต่เสียงตัว body ก็แก๊ก แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยโหมด eco เนี่ยขี่แล้วมันจะอั้นๆหน่อย standard ขี่แล้วยังรู้สึกอั้นๆอ่ะเหมือนแบบอุ้ยมันต้องเร็วกว่านี้ได้อีกไหมพอมาโหมด power เนี่ยรู้สึกใกล้เคียงน้ำมันที่สุดแล้ว โอ้โหทั้งวันเลยนะครับที่เราใช้เวลาร่วมกับเจ้าตัวรถ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง คันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าจุใจมากเราขี่ไปประมาณร่วมเจ็ดสิบโลได้นะครับตั้งแต่หนองมนนะครับมาถึงแหลมบริหายพัทยาใต้แล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่จะเข้าที่พักนะครับในแถวหาดจอมเทียนนี่เลยพัทยาใต้มาหน่อยเนาะต้องบอกว่าวันนี้นะฮะสิ่งที่ประทับใจเลยนะครับคือตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาหลายยี่ห้อเจ้าตัวนี้คือโอ้โหขี่แล้ว feel ดีมากนะครับคือมันเป็นมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะคือไม่เสียชื่อนะที่ Yamaha ทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าออกมาเจ้าตัวนี้มาจากแพลตฟอร์มตัว Nmax นะฮะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นล้อนะฮะช่วงล่างความนุ่มนวลเนี่ยคือเอามาหมดเลยเปลี่ยนแค่ระบบขับเคลื่อนอย่างเดียวเป็นไฟฟ้านะครับแล้วระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะมอเตอร์ขนาด แปดพัน วัตต์นะฮะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางเพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันดีนะจุด ซี จี ยิ่งต่ำใกล้พื้นยิ่งดีนะครับทั้งหมดขับขี่ทั้งสามโหมดเนี่ยผมมองว่าอ่ะ eco อาจจะเหมาะขี่ในเมือง standard อาจจะออกขับขี่ถนนใหญ่บ้างส่วนออกต่างจังหวัดเนี่ยเมื่อกี้เราขี่มาเนี่ยโหมด power เนี่ยอันนี้ใกล้เคียงน้ำมันที่สุดแล้วนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับ ความประหยัดเนี่ยโอ้โหอันนี้น่าทึ่งมากเพราะว่าขี่โหมด power เนี่ยตกกิโลเมตรละ สิบเจ็ด สตางค์เท่านั้น สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงเลยนะก็คือเรื่องของรูชาร์จนะแบบอารมณ์แบบไม่อ่านไลน์กลุ่มอะเพราะว่าตอนนี้เขาใช้เป็น Type ทู หมดแล้วนะครับดังนั้นนะถ้าจะให้เสียบ Public Charging ได้เปลี่ยนเป็น Type ทู ซะ แล้วก็เรื่องการชาร์จเนี่ยมี สาม โหมดนะครับถ้า Fast Charge หนึ่ง ชั่วโมง ธรรมดาเนี่ยชาร์จตามบ้านก็คือเหมือน Home Charger เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่ถ้าไอที่เป็น Emergency Plug เนี่ยประมาณ สิบ ชั่วโมงนะฮะก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงให้มีระบบ swap แบตเตอรี่บ้างนะ อย่างน้อยๆตรงนี้ยังว่างนะครับ swap ด้วยมีแบต fix ไว้กับรถด้วยนะครับ อันนี้จะดีมาก แล้วก็สุดท้ายด้วยความเงียบและสุนทรีนะขี่สบาย ขี่นุ่มไม่เหนื่อย แต่พอมันเงียบคนที่เดินถนนไม่ได้ยินเลยเพราะเมื่อกี้มาเป็นขบวนป้าบอกเฮ้ยไม่ได้ยินเลยนะ ก็อยากให้เพิ่มเสียงเทียมเข้าไปหน่อยนะ ช่วงความเร็วต่ำๆอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ๆจะได้ยินนะจะได้หลบได้ทันนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมนะ ถ้าสมรรถนะสุนทรียภาพในการขับขี่ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เนาะแต่เรื่องของอาการชาร์จ เวลาในการชาร์จเนี่ยผมว่าเต็ม สิบเนี่ยผมว่าอาจจะให้สักประมาณสัก สี่ ก็อาจจะต้องปรับปรุงนะครับให้มันชาร์จเร็วขึ้นเพราะว่ามันเอาไปใช้เชิงพาณิชย์ไม่ได้เนาะก็ฝากไว้นี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะในที่สุดก็ได้ขี่แล้วสำหรับเจ้าตัว อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเฮ้ อี ศูนย์ หนึ่ง คันนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะก่อนที่ Yamaha จะทำออกมาผลิตขายจริง สามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรืออยากให้เพิ่มระยะเออเนี่ยถ้ามีแบต swap อาจจะเพิ่มระยะได้ เม้นต์มาบอกได้เช่นกันนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะมาลองทั้งวันอย่างจุใจถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากำลังมันดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาเล่าให้ฟังอีก คลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ